วันนี้เราจะมาบอกสถานที่ตกปลานะทุกคน ตรงนี้นะใต้ถุนสะพานตรงนี้นะ เห็นไหม มันจะอยู่ตรงข้ามกับฝั่งเมเจอร์นะทุกคน นู่นอยู่ตรงข้ามกับฝั่งเมเจอร์ฝั่งนู้นนะอันนี้ก็คือ สถานีรถดับเพลิงที่จอดไว้ใต้ถุนสะพานนะ แล้วจอดรถมาตกตรงนี้ได้เลยนะทุกคน คือแบบว่า มันจะมีคุณป้าแอบตกปลาอยู่ตรงนู้นด้วยนะเห็นไหม คุณป้านั่งตกปลาอยู่ ก็วันนี้เราก็พอตกได้มั่งนะ เดี๋ยวเราจะมาดูทำให้ดูว่าเราตกได้ปลาอะไรได้มั่ง แต่เราไม่มีตอนถ่ายได้นะ มีแต่ตกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูว่าวันนี้เราตกได้ปลาอะไรบ้าง วันนี้เราเบื่อกินปลาแล้วนะเราว่าจะตกปลาเนี่ยปลาที่เราตกได้อะเราว่าจะเอาไปให้คุณป้าเพราะเมื่อกี้เราตะโกนถามคุณป้าแล้วว่า คุณป้าตกปลาได้กี่ตัวคุณป้าชี้มา1 นิ้วเท่ากับว่าตกได้1 ตัวนะทุกคนแล้วมาดูผลงานของเรา ของเราตั้งแต่เช้าเลยนะวันนี้ อันนี้คือผลงานของเรานะตั้งแต่เช้าเลยนะ ก็ได้ปลาหมอก็ไซส์ประมาณนี้ปลาธรรมชาตินะมันไม่ได้เลี้ยงมันก็จะได้แค่นี้แหละทุกคน เห็นไหมก็ได้ประมาณนี้น่ะ แล้วก็ได้ปลาดุกมาตัวหนึ่งนะ วันนี้เราเบื่อกินปลาแล้วเราอยากกินไก่บ้างเดี๋ยววันนี้ ก็จะเอาปลาที่ตกได้วันนี้ให้คุณป้าที่ตกได้แค่1 ตัวของวันนี้นะ อันนี้เราก็จะมาเก็บเบ็ดต่อนะ เก็บเบ็ดเตรียมกลับบ้านและสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอเท่านี้นะ และตอนนี้เราก็มาถึงอีกฝั่งหนึ่งของที่เรา นั่งตกอยู่ฝั่งนู้นนะ ปกติเราจะนั่งตกอยู่ฝั่งนู้นเลย ปลามันจะเยอะกว่าฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นฝั่งนี้นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเดินเอาปลาที่เราตกได้วันนี้นะให้คุณป้าเขา ป้าตกได้เยอะไหม วันนี้ตกได้ไหม
ได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวนะหนูขอดูปลาป้าหน่อย ขออนุญาตถ่ายนะป้าแต่ว่าหนูไม่ได้ถ่ายโดนป้านะโอเค อันนี้คือ ปลาที่คุณป้าเขาตกได้นะ ประมาณนี้อ่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ปลาหนูตกได้
ปลาอะไร
แบ่งกันทานค่ะป้า ก็มีปลาหมอป้าทานไหมปลาหมอกับปลาดุก
ปลาหมอไม่ทานอ่ะ
ปลาหมอไม่ทานเหรอ
ปลาหมอตัวใหญ่เหรอ
ก็ใหญ่อยู่นะป้า เอาไหมปลาหมอกระปอดึก
หายากอ่ะ
ก็ป้าก็ทุบหัวไง ป้าเอาไหม
มีปลาดุกด้วยเหรอ
ใช่มีปลาดุกด้วย งั้นหรือป้าจะเอาแต่ปลาดุกอย่างเดียว
ปลาดุกอย่างเดียว
อ่ะได้ได้
จะกลับแล้วเหรอ
ใช่หนูจะกลับแล้ว โอเคสรุปป้าเขาเอาแต่ปลาดุกนะแล้วก็แบ่งป้าไป เราก็เหลือแต่ปลาหมอ กลับมา โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ